อือหือ ตอนนี้ไม่มีเกราะ หือ หมดหรือยัง โอ้โห เดือดมาก เฮ้ย เบอร์สอง เบอร์สองหลบไว้ครับเดี๋ยวไปชุบให้ เฮ้ย
Help!
มัน มันนั่งแอบอะไรตรงนี้
Help!
เข้ามาครับเข้ามาตรงนี้ครับ มียาหรือเปล่า เอายาไหม เหมือนไม่มีใครคุยกับเราเลย ไม่เป็นไร โอเค
Marked a location.
ต้องขึ้นไปอย่างเดียวครับไม่งั้นเล่นไม่ได้ โอ้โห
Enemies ahead!
อืมจบ อืม ใช้ เอ็ม โฟร์ แล้วกัน ฝากผีฝากใครได้มากสุดละ อืม เมื่อกี้เห็นแถวนี้ เบอร์สี่ไปตรงนู้นละ คนไทยนี่นะ ตายเลย เมื่อกี้เขายิงใคร คนยังเหลือเยอะอยู่เลยอะ เฮ้ยเจอแล้ว ข้างบนมียังมีอยู่ โอเคผมลองนี้ก่อนแล้วกัน เบอร์สี่ครับ ตรงนู้นปลอดภัยไหมครับ
ครับผม ว่า
ปลอดภัยไหมครับตรงนู้นน่ะ
ปลอดภัยครับปลอดภัย
ผมไปหาได้ไหมผมกลัว
มีแต่บอท มีแต่บอทมีแต่บอท
ตรงผมนี่แบบสิบกว่าคนแล้วเนี่ย <laughs> ไม่ไหวแล้ว
<laughs>
นึกว่านาย
มามามาปลอดภัยครับผม
นึกว่านายลงที่เดียวกับเรา
อ๋อพอดีเห็นมันลงเยอะไง <laughs> ก็เลยออก มันลงตั้งสองตีเลยไม่ใช่ไง
ใช่ครับเก็บหมดแล้วครับเหลือผมรอดอยู่คนเดียว
เอาโอเคครับผม
เราไปหาครับ
แต่ผมไปหางั้นอ่ะ
แล้วไม่อันตรายอันตรายแต่ผมไปหาเองดีกว่า
โอเคครับผม
เอ้าข้างหน้าผม
มี
ก็เขาใช้เก็บเสียงอยู่อะ อืม
อ๋อเห็นแล้ว
เออผมเห็นแล้วเหมือนกัน
Marked a location.
อืม ไม่ไม่แตกได้ไง ระวังนะครับ มีหลายตำแหน่งมาก
อืม เกือบเกือบเกือบ
น็อกครับ
เฮ้ยล่าง
อืม
ล่างมาตัวหนึ่งล่างมาตัวหนึ่ง
นั่งไหนครับ
นี่ครับผมกำลังมา
ตายโอเคสวย
น็อก เออโอ้โหย
ไม่
มันมีอีกตัวหนึ่ง
เพื่อนมาหาผมได้ไหม
อุ้ยเก็บไปอีกตัว ฮะ
มาหาผมได้ไหมอ๋อ แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่ง
ขึ้นขึ้นไปไม่ได้เดี๋ยวมันจะเก็บหรือเปล่า น่าจะไปทันอยู่ไม่ไม่ไม่ต้องลงมาไม่ต้องลงมา มันอยู่มันอยู่มันอยู่ หลบหลบหลังหินไปเลย
มามามา เล่นคนเดียวมันไม่หนุกครับ รีบเติมเลือดนะ
ครับผม
เขาไม่กล้ามาหรอก
เป็นอย่างไว
เพราะถ้ามาผมก็กลัวเหมือนกัน มุมเรามันมุมต่ำอ่ะอยู่ได้ไม่นาน อยู่หลังโดมใช่ไหม
ใช่ครับใช่ผมเก็บมาแล้ว
เหลืออีกคนนึงตรงไหนครับ
หลังโดมแต่ไอ้ที่ยิงผมอะมันอยู่ไกล
โอเคงั้นเดี๋ยวเรารอออกจากตรงนี้เถอะ อุ้ย
เก็บแล้วผมเก็บแล้ว
ตรงไหนครับ
ไอ้ตัวที่ผมยิงไว้เนี่ย
อ๋อโอเค ผมว่าตรงนี้มันไม่เหมาะที่จะเล่นแล้วนะ มานายออกจากตรงนั้นเถอะมุมมันไม่มีมุมหลบแล้วครับ
ใช่มัน
ผมว่าเขาว่าน่าจะอ้อมมาทางเนี้ย
เนี่ย บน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 
เออเขาอ้อมมาแล้ว
อื้อหือเกือบตายอื
นายนายนายแอบก่อน
อ
แอบดีๆนะ
เดี๋ยวแอบอยู่ในโดม
ตาย
เดี๋ยวขึ้นไปหา
ไม่เป็นไรนายอยู่นายอยู่ตรงเนี้ยนายอยู่หินตรงเนี้ยนะครับ <laughs> คานกันสนุกเลยเนาะ <laughs>
โอ้ตาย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 
ใช่ครับไปเล่นมุมบนดีกว่า
โอเคเดี๋ยวผมตามไป
แต่โล่งมากเลย นายนี่ดวงดีเนาะ
<laughs>
แต่มุมซ้ายมัน
กลัวมันจะวิ่งข้างบนเนี่ย
ซ้ายมันโล่งมากเลยอะ ไปครับ ยังไงก็ต้องไป วงบีบแล้วด้วยรอบนี้ เออเออเออหือ
ระวัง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 
โอเคผมเห็นละ
อยู่ไหน
อยู่ข้างล่างครับ
งั้นไปลุยกับมันเลยอ๋อเห็นละ
น็อกไปแล้วนะ เขาลาดผมเหรอ นายอยู่ทางนี้อยู่ซ้ายมือ
Watch out!
อยู่ซ้ายมือนะอยู่ตรงโดมละอยู่โดมนี่ละ
ซ้ายมือ
Watch out!
มีคนอยู่ตรงนี้ในคนหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยโดน <laughs> เกือบตายเนี่ย เหลือสองเว้ย โอ้ยเกือบตาย ตรงโดมเก็บไปแล้วตัวหนึ่งเมื่อกี้ อืม แตกเลยแตก
นายรีบเข้าวงเถอะ อีกสองคน
อ่าตอนนี้มีอยู่ห้า
โอเค เก็บ
แล้วก็ไอ้
อาตายวงหนึ่ง น่าจะชนะแล้วนะ
ประหลอดฉีดยา
ผมอยู่ตรงกลางเนี่ย
สอง
เพราะเขาอยู่ข้างล่างแล้ว
ผมว่ามันไม่รอดหรอกอีกตัวหนึ่งอ่ะ
อืม อ้าว ชนะเลย
<laughs>
โอเคครับ สนุกมากเลยไว้เล่นกันใหม่นะครับ
ครับผมแล้วจะเพิ่มเพื่อนไปนะครับผม
บ๊ายบาย ได้ครับ ได้ครับ เจอกันครับ บ๊ายบาย
ครับครับ ครับ
สนุกดีตอนนี้